สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเปิดกล่อง Clean it Zero สูตร original จาก Banila Co นะคะซึ่งจะเป็น balm ล้างหน้านะคะยี่ห้อดังจากเกาหลีนะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ 100 ml นะคะ 890 บาท นะคะสติกเกอร์ภายนี้ก็จะเป็นวิธีใช้เนาะ กล่องนะคะก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษเนาะมีสติกเกอร์ภาษาไทยนะคะมี QR code ตัวนี้กล่องของแท้เนี่ยวิบวับวิบวับ นะคะสีจะเป็นอย่างนี้เนาะวิบวับวิบวับ แล้วก็จะมีซีลสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นกล่องรุ่นใหม่และ ดูชัดๆ เราก็จะทำการแกะกันเลยนะคะ แกะเลย แกะยังไง ขาดแล้ว แกะง่ายมากเลย เปิดออกมาปุ๊บ ก็จะมีตะดึง ก็จะมีตัวเป็นพายตักนะคะแล้วก็จะมี เหมือนตัวถาดที่ใส่รองของครีมเนาะ ตะดึง มาปุ๊บตัวกระปุกสีชมพูฟุ้งฟิ้งน่ารักมากเลย นะคะ กระปุกของเขา มีวันหมดอายุนะคะเปื้อนอะไรไม่รู้เนี่ย เปิดออกมาเปิดฝากันดีกว่าปุ๊บมีซีล นะคะ ซีลอย่างดีนะ เปิดออกมาปุ๊บจะเป็นอย่างนี้ เนื้อครีม Banila Co แล้วก็ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ ก็จะ ใส่เข้าไปตรงนี้แล้วตัวนี้ก็จะเป็นพายตักนั่นเอง นี่ก็ ใช้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ตัวนี้วางทับไปปุ๊บ ก็จะ ช่วยปิดให้ไม่มีอากาศเข้าไป เนาะเวลาที่เราจะปิดอีกรอบหนึ่งก็เก็บแบบนี้เลย ง่ายๆนะคะ ซึ่งนอกจากตัวกระปุกที่เราได้มานะคะ ก็จะมี tester ของแถมมานะคะ ก็คือว่าจะเป็น Clean It Zero Balm Purifying จะเป็นสูตรกระปุกสีม่วงนะคะ แล้วก็จะเป็น Original นะคะ ก็คือสีชมพูที่เราซื้อมานี่เองนะคะ แล้วก็จะเป็นตัว Nourishing นะคะ ที่เต็มเปี่ยมด้วยวิตามินสูตรสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะเป็นสูตรสีเขียวนะคะ สูตรสีเขียวนี่จะเป็นสำหรับ Pore Clarifying นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาพวกรูขุมขนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูเรื่องรีวิวครีมข้างในกันที่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ดูแค่เปิดกล่องไปก่อนนะ แล้วยังไงติดตามชมคลิปหน้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมารีวิวกันนะคะว่าแต่ละอันเป็นยังไงนะคะ ส่วนตัวก็คือเคยได้ใช้อันนี้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาลองใช้สี original กันว่าเป็นยังไงนะคะ